เพราะว่าคือพี่เนี่ยเอ่ออาจจะคอยดูคลิปของหนู
อือหือ
นะฮะคือหนูเนี่ยจะเป็นเด็กที่เรียบร้อย แต่พอมาตอนเนี้ยพอได้มาพูดคุยกันเนี่ยรู้แล้ว จริง ๆ ก็คือจะเป็นเด็กดื้อเนี่ย
นิดนึง
อ๋อแบบแอบดื้ออ๋อ
แอบดื้อนิดนึง
อ่า
ใช่ด้วยข่าวที่หนูทำมันอาจจะทำให้หนูดูเรียบร้อย
อ่าใช่ ครับครับครับ
แต่หนูไม่ได้เรียบร้อย
อ๋อโอเคก็นี่ไงพี่ถึงได้บอกไงว่าอ๋อ
<laughs> แต่หนูไม่ได้เรียบร้อย
จริงๆอ๋อโอเครู้แล้ว
ใช่แล้วคือทุกคนอ่ะชอบ
ดื้อนิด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 
ชอบเซลว่าทำไมหนูต้องหน้านิ่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ด้วยค่ะด้วยข่าวของหนูไม่สามารถที่จะ
อ่าอ่าอ่าเล่นมากได้
ยิ้มได้ เพราะในตอนแรกที่หนูอยู่ในห้องสัมภาษณ์อ่ะหนูขอเขาว่าขอขอไปสายบันเทิงเพราะหนูยังมีความคิดอยู่ว่าเออหนูน่าจะเจอเพื่อน
อืม อ่า นิเทศมา
ใช่ที่ทำพวก
อ่า
organize เหมือนกันมันจะเชื่อมกันอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับครับ ครับครับ
เขาบอกโอเคได้สายบันเทิงเดี๋ยวดูให้
อ่า
มาทำงานวันแรกหนูได้อาชญากรรมเลย อุบัติเหตุคนขับรถทับหัวและวันแรกอะพี่หนูเจอสมองไหลอะหนูแบบโหประมาณจะเก้าปีแล้วค่ะ
อ่า กี่ปีมาแล้วเนี่ย อันเนี้ย อ๋อเก้าปีที่แล้วอ่า
ใช่ใช่เก้าปีที่แล้ว
อ๋อ
พี่ว่าหนูถอดใจไหม
ถอดใจ
ไม่หนูบอกอ๋อเป็นงี้เหรอเออก็น่าสนใจกว่าบันเทิงนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แสดงว่าเธอนี่ชอบเรื่องของชาวบ้านจริงๆนะเนี่ย
อยู่ในสายเลือด
<laughs> โอเคโอเคโอเคอ๋อเดี๋ยวนะแสดงว่าไปถึงเนี่ย
อืม
เจองานแรกก็คือพวกรถทับการรถอ่ารถอ่า
ใช่ รถทับศีรษะสมองไหล